สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการทดสอบสารปรอทในเครื่องสำอาง ทดสอบโดยชุดคิดจากกองเครื่องสำอางและวัตถุอันตรายกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิธีทดสอบ หนึ่ง ตักครีมประมาณเมล็ดถั่วลิสง ป้ายรอบผนังด้านในของหลอดทดสอบ จากขอบบนของหลอดจนถึงกึ่งกลางหลอดหนาประมาณ สอง มิลลิเมตร สอง หยดน้ำยาทดสอบสีเขียวปริมาณ ยี่สิบ หยดลงในหลอดทดลอง บิดฝาหลอดทดสอบ คว่ำและหงายหลอดทดสอบเบาๆ แล้วอ่านผล หากครีมตัวอย่างมีสารปรอทผสม น้ำยาที่ก้นหลอดทดสอบจะเปลี่ยนเป็นสีส้มหรือสีเหลืองอมส้ม หากตรวจไม่พบสารปรอท น้ำยาทดสอบจะเป็นสีเขียวเช่นเดิม เนื่องจากเครื่องสำอางที่นำมาทดสอบไม่ได้ระบุล็อตการผลิต ทางผู้จัดทำคลิปไม่สามารถแน่ใจได้ว่าผลิตภัณฑ์เดียวกันจากผู้ใช้อื่นๆ จะให้ผลเหมือนกัน ดังนั้นผู้ที่ต้องการตรวจให้นำตัวอย่างที่สงสัยไปตรวจตามโรงพยาบาลรัฐหรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์